อันดับแรกนะครับ ตัวพลาสติกสีดำที่อยู่ใต้ฐานตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวปรับระดับ ในขณะที่เราวางพื้นที่ที่ไม่เท่ากัน สามารถปรับได้อิสระสี่ด้านนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวปรับระดับความสูงต่ำของเบาะนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้อิสระเช่นเดียวกันนะครับ ล็อกตรงไหนก็ได้ หมุนเข้าออกและปรับล็อกให้แน่น กรณีที่ปรับแล้วนะครับ ถ้ามีการชนกันของตัวล็อกแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าดึงเขาออกมาแล้วปรับไปทาง ด้านตรงกันข้าม แล้วปล่อยให้ลงล็อกของเขาแล้วหมุนกลับมานะครับทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ จนกว่าตัวล็อกจะแน่นดึงปล่อยแล้วก็หมุน ต่อมาเป็นการปรับการเข้าออกของเบาะนะครับ ก็สามารถทำได้อย่างอิสระเช่นเดียวกัน โดยการคลายล็อก เลือกตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็หมุนล็อกเข้าให้แน่น สามารถปรับเก็บตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับ โดยการดึงเขาลงมาและหมุนไปในจุดที่ต้องการ ถัดมาเป็นปุ่มปรับความหนักของตัวล้อนะครับ ใช้งานโดยการหมุนซ้ายหมุนขวา โดยที่หมุนขวาก็จะปรับให้หนักขึ้น หมุนซ้ายก็ผ่อนให้เขาคลาย แล้วถ้าต้องการหยุดให้เรากดลง ต่อมาเป็นการปรับระดับความสูงต่ำของแฮนด์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้โดยการคลายล็อก เลื่อนขึ้นลงตามที่เราต้องการ แล้วก็หมุนล็อกให้แน่น การปรับแฮนด์เข้าออกก็เช่นเดียวกันนะครับ คลายล็อกแล้วปรับในจุดที่เราต้องการ แล้วก็ล็อกให้แน่น สำหรับการใช้งานมอนิเตอร์นะครับ ก็จะไม่มีปุ่ม on off นะครับ เขาจะติดเมื่อเราเริ่มปั่นครับ การแสดงผลของมอนิเตอร์นะครับ จะมีหลักๆอยู่สองโหมดนะครับ นั่นก็คือโหมดแรกโหมดสแกนนะครับ ในส่วนของการสแกนก็จะสังเกตได้ว่ามีลูกศรกระพริบอยู่นะครับ เขาจะเปลี่ยนการทำงานไปเรื่อยๆ ทุกๆ สี่ถึงห้า วินาที เริ่มจากเวลาความเร็ว ระยะทาง ระยะทางรวม หัวใจ แล้วก็แคลอรี่ครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งเนี่ย ถ้าต้องการที่จะให้เขาหยุดนะครับ ก็คือให้กดปุ่มลงไปหนึ่งที ก็ตัวลูกศรที่วิ่งอยู่ก็จะหยุดนะครับ และถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนดูโหมดไหนก็แค่กดหยุด กดหยุด กดหยุดเท่านั้นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เห็นตัว P ตัวนี้ก็คือตัว Pulse นะครับ หรือตัว Heart Rate Sensor นั่นก็คือ ตรงนี้นะฮะ การใช้งานนะครับ ก็ให้เราจับลงไปบน Heart Rate Sensor สองมือเลยนะครับ แล้วสังเกตได้ว่าหน้าจอเนี่ยจะมีไอคอนรูปหัวใจขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ต้องจับสองมือนะครับ การแสดงผลถึงจะแสดงโชว์ให้เราดูได้ สุดท้ายครับ ถ้าต้องการที่จะรีเซ็ตนะครับ ให้กดปุ่มสีฟ้าค้างไว้